Read Around คุณผู้ชมคะดิฉันมีเรื่องจะถามคุณผู้ชมแล้วก็ถามน้องหนุ่งหนิงด้วยล่ะค่ะว่าถ้าสินค้าของเราเนี่ยนะคะอยู่ใกล้ทางเข้าร้านมากที่สุดเนี่ยนะมีโอกาสที่จะขายดีกว่าสินค้าที่วางอยู่ลึกเข้าไปใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะพี่ย่อมพอเราเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นสินค้าของเราเลยดักไว้ก่อนมีชัยไปกว่าครึ่งจริงไหมคะ
ค่ะ จริงๆแล้วนะคะพี่ก็คิดแบบน้องหนุ่งหนิงค่ะแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมก็อาจจะคิดแบบเดียวกันนะคะแต่ในหนังสือเล่มนี้ค่ะศาสตร์แห่งการช้อบปิ้งเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าสินค้าที่วางอยู่หน้าสุดไม่ใช่ว่าจะขายดีที่สุดค่ะเพราะจริงๆแล้วเวลาที่นักช็อปเข้ามาในร้านค้าในช่วงแวบแรกนักช็อปจะยังปรับตัวไม่ทันและแทบไม่เห็นอะไรซึ่งอยู่ในบริเวณก่อนที่จะเกิดการปรับตัวเลยยกตัวอย่างถ้าเอาใบปลิววางไว้ที่ประตูคนก็จะยังไม่ทันมองเห็นแต่ถ้าวางถัดเข้าไปอีกสัก10
ค่ะ
ฟุตคนก็จะหยิบมาอ่านเพราะจริงๆแล้วตอนที่เพิ่งเข้ามาในร้านลูกค้าต้องการพื้นที่ผ่อนคลายปรับตัวประมาณตั้งสติก่อนสตาร์ทนั่นแหละค่ะ
คุณพาโคนี่เขาละเอียดและก็วิเคราะห์ได้ขาดจริงๆเลยนะคะไม่เสียแรงที่หนุ่มหนิงเคยได้ยินมาว่าตลอดระยะเวลาที่เขาได้ศึกษาวิจัยมาถึง30ปีนะคะ
ค่ะ
คุณพาโคกับทีมงานก็ต้องเฝ้าดูเทปวิดีโอสังเกตพฤติกรรมของผู้บริโภครวมๆแล้วเนี่ยยาวเกือบ2ล้านชั่วโมงเลยล่ะค่ะ
นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะในเล่มนี้นะคะยังมีข้อมูลอีกมากมายทีเดียวค่ะ
ค่ะ
บางเรื่องก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของเส้นผมบังภูเขาจริงๆค่ะ อย่างเช่นตะกร้าช้อบปิ้งควรวางกระจายทั่วห้างร้านทุกจุดที่นักช้อบปิ้งอาจเกิดความต้องการใช้เพราะ 60% ของสินค้าที่ซื้อเป็นสินค้าที่นักช็อปไม่ได้ตั้งใจมาซื้อการวางสินค้าให้อยู่ในระดับสายตาทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นถึง 20% ถ้าผู้หญิงเดินช้อบปิ้งกับผู้หญิงแนวโน้มในการจับจ่ายจะสูงผู้หญิงรังเกียจการก้มลงไปพิจารณาสิ่งที่อยู่ต่ำกว่าระดับเอวหนึ่งในสถานที่ที่เหมาะกับการติดป้ายแล้วลูกค้าจะอ่านคือแผนกขายรองเท้าเพราะลูกค้าจะอ่านค่าเวลาตอนที่พนักงานไปเอารองเท้ามาให้ลอง
แต่ที่หนุ่งหนิงโดนใจที่สุดในหนังสือเล่มนี้ก็คือการเปรียบเทียบการซื้อของระหว่างเพศหญิงกับเพศชายว่าต่างกันอย่างไรพออ่านแล้วเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าไม่ว่าชาติไหนผู้ชายก็มาจากดาวอังคารส่วนผู้หญิงก็มาจากดาวศุกร์ค่ะ ในหนังสือศาสตร์แห่งการช้อบปิ้งบอกว่าถ้าผู้ชายมาช้อบปิ้งเราควรจะหลบให้พ้นทางเพราะผู้ชายจะเดินอย่างรวดเร็วพร้อมพุ่งตรงไปยังเป้าหมายที่มีอยู่ในใจที่วางสินค้าของผู้ชายห้ามซับซ้อนนะคะเพราะถ้าผู้ชายหาของไม่เจอเขาจะไม่ถามใครและพร้อมจะเดินออกทันทีในขณะที่ผู้หญิงพร้อมจะใช้เวลาค่อยๆเดินสำรวจไปมาในระดับความเร็วสบายๆ ในการศึกษายังพบว่านักช้อบปิ้งเพศชายที่ลองเสื้อผ้า 65% จะซื้อมันถ้าใส่ได้พอดี ขณะที่ผู้หญิงมีเพียง 25% เท่านั้นที่ซื้อทั้งๆที่ถูกไซส์แล้ว
นิสัยช้อบปิ้งแบบไหนของผู้ชายที่เซ็งสุดๆคะ
อ๋อก็แบบ พวกรอไม่ได้อะค่ะแล้วก็ขี้บ่นนิดนึงอะค่ะ ค่ะก็แบบถ้าแบบมาด้วยกันก็คงจะเซ็งนิดหน่อยอะค่ะ
อ๋อก็นิสัยแบบไม่ค่อยแบบช่วยเลือกของอะค่ะ ก็คือถามอะไรก็คือไม่ช่วยเหลือเราอะไรเงี้ย
ก็แบบเลือกของหลายชิ้นแล้วก็สุดท้ายก็ซื้อชิ้นเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ในร้านเดียวกัน ครับผม
น่าจะเป็นประมาณว่าแบบ ซื้อแบบไม่พอสักทีครับแล้วก็ซื้อเยอะแล้วก็ดูไปเรื่อยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยประมาณเนี้ยครับ
พี่คิดว่านิสัยแบบไหนของผู้ชายนะคะที่เซ็งสุดๆเลยค่ะเวลาช้อบปิ้ง
ก็คือเลือกซื้อของโดยที่ไม่ดูให้ดีก่อนค่ะตัดสินใจเร็วเกินไป ไม่ดูการใช้งานก่อนอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนกับเวลาเราใช่ไหมคะช้อบปิ้งเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็จะเลือกแต่ของที่แบบสวยๆงามๆหรืออะไรเงี้ยแล้วแบบเขาก็จะไม่ชอบใช่ป่ะคะก็แบบไม่เดินหรือแบบขอไปนู่นก่อนไปนี่ก่อนแล้วก็จะแบบไม่มีใครแบบมาช่วยเลือกดูอะไรประมาณเนี้ยแบบจะกลับบ้านจะกลับบ้านอะไรเงี้ยหรือว่าอยากจะไปทำกิจกรรมที่เขาอยากทำอะค่ะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ เซ็งไม่มีแบบ ไม่หมดอารมณ์จะซื้อของอะไรประมาณเนี้ย
ก็ประมาณว่าเลือกไม่ถูกสักทีว่าจะเอาอะไรแน่อะไรแน่เดี๋ยว จะเปลี่ยนใจตลอดเนี่ยในร้านเดียวกันนี่แหละอย่างเงี้ยถ้าเป็นนี้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช้อบปิ้งอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว
ผมคิดว่าสำหรับผู้ชายนะครับก็ น่าจะเวลาจะซื้ออะไรก็อาจจะทำการบ้านมาก่อนนะครับอย่างพวกซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ gadget ต่างๆนะครับ ก็จะศึกษามาก่อนแล้วก็ตัดสินใจซื้อทันทีเลยนะครับถ้าเกิดเห็นว่าถูกใจ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงผมคิดว่าอาจจะใช้เวลาในการเลือกซื้อค่อนข้างจะมากสักหน่อยนะครับอาจจะละเอียดสักนิดนึง ก็คิดว่าความแตกต่างน่าจะอยู่ตรงความเอาใจใส่ในรายละเอียดมากกว่าครับ
เป็นยังไงบ้างคะน้องหนูหนิงสาวน้อยนักช็อปของเราวันนี้คงได้ข้อมูลไปเยอะเลยละสิท่า
มากมายเลยล่ะค่ะพี่ย่อม
ค่ะ
ยังกังวลอยู่เลยนะคะว่าไปรู้ทันกลยุทธ์เขาเยอะเกินไปหน่อยแล้วจะช็อปมันไหมเนี่ย
พี่เชื่อว่ายังไงน้องหนูหนิงก็ยังช็อปได้สนุกเหมือนเดิมละค่ะเพราะจริงๆแล้วนะคะคุณพาโคเนี่ยเขาบอกเอาไว้ในศาสตร์แห่งการช้อบปิ้งว่าหัวใจสำคัญก็คือการที่จะทำให้นักธุรกิจนั้นทำธุรกิจอย่างใส่ใจในความต้องการของลูกค้าให้มากที่สุดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทำอะไรแล้วลูกค้าเขาสบายใจเขาก็จะซื้อสินค้าของเราเอง ส่วนเราผู้ที่เป็นนักช็อปก็ช็อปอย่างมีสติเท่านั้นล่ะค่ะ
จริงด้วยค่ะพี่ย่องช็อปอย่างมีสติก็พอนะคะนุงนิงพร้อมที่จะไปช้อบปิ้งต่อแล้วล่ะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะเราก็ไปช็อปพร้อมกันเลยและเราจะไม่ลืมช็อปหนังสือมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
คุณผู้ชมก็อย่าลืมนะคะสามารถแนะนำติชมรายการเข้ามาได้ที่ readaround@c1.com ค่ะเพราะความคิดเห็นของคุณผู้ชมก็คือข้อมูลสำคัญที่เราจะนำไปพัฒนารายการต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ